สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดกันค่ะ แต่เอ๊ะผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครของเราชื่ออะไรกันนะ เด็กๆรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กยังไม่รู้ เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ผู้ดูแลประชาชนจังหวัดฉัน ทุกๆวันตรวจงานการถ้วนถี่ คือผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ ช่างแสนดีเราทุกคนแสนภูมิใจ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เรามาท่องอีกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ดูแลประชาชนจังหวัดฉัน ทุกๆวันตรวจงานการถ้วนถี่ คือผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ ช่างแสนดีเราทุกคนแสนภูมิใจ เราอยู่จังหวัดอะไรกันนะคะ เก่งมากๆค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ท่านผู้นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือใคร เก่งมากๆค่ะ ท่านผู้นี้คือผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครชื่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ มีหน้าที่นะคะ ดูแลความเป็นอยู่ของคนในจังหวัดให้มีความสุขค่ะ และยังเป็นหัวหน้าปกครองคอยดูแลและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยค่ะ
ช่วงคำถามชวนคิด เด็กๆ คะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆ ช่วยกันคิดหาคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร มีชื่อว่าอะไรคะ เด็กๆ ยังจำได้กันไหมเอ่ย ใครจำได้ช่วยตอบคุณครูด้วยนะคะ ข้อสอง ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร มีหน้าที่ทำอะไรคะ เด็กๆ คนไหนรู้คำตอบแล้ว ช่วยส่งคำตอบ โดยการอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ก็ได้รู้จักชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดของเราไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆเจอท่านที่ไหน ก็ทำความเคารพ ยกมือไหว้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
นิทานสอนใจ การเป็นผู้นำที่ดี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นเพียงชุมชนเล็ก ๆ ที่มีผู้นำที่ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน ผู้นำคนนี้เยี่ยมเยียนประชาชนอยู่สม่ำเสมอ ทำให้เขารู้ถึงปัญหาของประชาชน และตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว และตรงจุด เขาไม่เคยทอดทิ้งประชาชน และยังคอยช่วยเหลือประชาชนของเขาอย่างเต็มใจ ตัดภาพมาที่อีกชุมชนหนึ่ง มีผู้นำที่เข้ามาทำหน้าที่โดยใช้เส้นสายเพื่อหวังผลประโยชน์ ผู้นำคนนี้ไม่เอาใจใส่ประชาชน ไม่เคยลงพื้นที่เองอยู่แต่ในห้องทำงาน ทำให้เขาไม่ทราบปัญหาของประชาชนเลยแม้แต่น้อย เมื่อเกิดปัญหาเขาไม่สนใจ เพิกเฉย และไม่เด็ดขาด และความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของเขา เขาจึงตัดสินใจรับสินบน เมื่อความลับไม่มีในโลก ประชาชนทราบความผิดของเขา จึงทำให้เกิดการชุมนุมประท้วง บ้านเมืองวุ่นวายไปหมดเลย ความผิดของเขาครั้งนี้ถือเป็นความผิดที่เกินจะให้อภัยได้ ทำให้เขาต้องถูกปลดจากการเป็นผู้นำชุมชน และทำให้เขาถึงจุดตกอับ เรากลับมาดูที่หมู่บ้านแรก ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หมู่บ้านนี้ประชาชนในชุมชนทุกคนรักกัน สามัคคีกัน และยังมีผู้นำที่ดีที่ขับเคลื่อนชุมชนไปในทางที่ถูกที่ควรจะเป็น และบทสรุปของเรื่องนี้ ชุมชนจะดีได้ต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชน และที่ขาดไม่ได้ คือต้องมีผู้นำที่ดี มีความสามารถที่จะนำประชาชนจำนวนมากไปในทิศทางที่ดีและขับเคลื่อนชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ